นี่ มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีชุดอีกแล้ว อุ้ย สีนีออนก็มี มีทุกสี โห น่ารัก ใหญ่มาก ร้านนี้ชุดเด็กนะคะ น่ารักมาก ดู แฟชั่นเด็กน้อย เอ๊ะ อันนี้คือ ของที่เราได้มานะคะ เยอะมากๆ วันนี้เหนื่อยมาก โอลา สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวกันที่ปอร์ตูค่ะ ปอร์ตูนะคะ ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวของโปรตุเกสอีกเมืองหนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวนะคะ นิยมไปเที่ยวกันมากๆเลย ซึ่งหลายคนเนี่ยคงคิดว่าเราจะต้องไปเที่ยวชมวิวชิมไวน์แน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าทริปนี้นะคะ เราไม่ได้ไปเที่ยวชมวิวชิมไวน์แต่อย่างใดนะคะ เราจะไปช้อปปิ้งกันค่ะ แล้วก็ที่ที่เราจะไปนะคะก็คือ Porto fashion outlet แล้วก็อีกที่ที่เป็นไฮไลท์ในวันนี้นะคะ เราก็จะไปแหล่งขายส่งของกันค่ะ และถ้าใครอยากรู้นะว่าแหล่งขายส่งของของที่นี่นะคะเป็นยังไง มันจะเหมือนสำเพ็งที่บ้านเราหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันให้จบนะคะ เราใช้เวลาเดินทางจากลิสบอนนะคะ ประมาณ สาม ชั่วโมง ระหว่างทางเราก็ชมวิวข้างทางไปพลางๆนะคะ นี่อันนี้เราก็เริ่มเข้าเขตปอร์ตูแล้วนะคะ เราก็จะไปโรงแรมกันก่อนค่ะทุกคน นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าทริปนี้เรามาช็อปกันจริงจังมากถึงขั้นมานอนค้างคืนเลยนะคะ นี่เราก็วนๆอยู่ วนอยู่นานมากนะคะ หาทางเข้าโรงแรมก่อนเลยอย่างแรก นี่ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเช็คอินโรงแรมกันก่อน จะไปเที่ยวเนาะ นี่นะคะเราเช็คอินแล้วนะคะ วันนี้เรานอนกันสามคน คนละเตียง ดูวิธีการปูผ้าค่ะ ก็ ก็อย่างนี้เลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเรียนโรงแรม
น้องเขาบอกว่า
ห้องก็
ให้
ก็โอเคนะ
Colocar no no cimento tipo
โรงแรมนี้ชื่ออะไรนะ Ibis มันอ่านตาม ละตินว่า Ibis ไม่ใช่ Ibis นะคะ ดูห้องน้ำ ไม่จ้า ก็โอเคนะ โอเค โอเค โอเคนะคะ นี่เดี๋ยวไปดูวิวก่อน นี่จ้า ได้วิวมหาลัยนะคะ มหาลัยปอร์โต้นะคะ โอ้โห รถแน่นมาก วิวเมือง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรต่อ เออ นี่นี่ที่เห็นนี่ก็คือ เมโทรของ ปอร์ตู ก็คือ เหมือนรถรางอะ ไม่ได้อยู่ sub ไม่ได้เป็น subway เหมือนลิสบอนนะคะ นี่ประมาณนี้ ไปจ้า เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวกันค่ะ
โลก้าเลยเขาเลยเป็นโลก้านะคะเป็นโลก้าสุด ร้านมันเยอะกว่าเนาะ ร้านมันมีเยอะกว่าที่ลิสบัว
นี่คือซาซิชาอลิมาญาไส้กรอกเยอรมันนะคะ น่ารักมาก เป็นรูปคนด้วย มีผม มีตา มีปาก และนี้ก็คือฟรานเซซินยาค่ะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของปอร์ตูค่ะ นี้มีอะไรบ้างคะ
มีซาซิช่า
ซาซิช่า
มีแฮม
ไส้กรอก
มีเนื้อ
มีแฮม มีเนื้อ
มีชีส
มีชีส
มีขนมปัง
ขนมปัง
แล้วก็ซอส
ซอสรสชาติเป็นไงคะ
มันจะเผ็ดๆนิดๆ แล้วก็เปรี้ยวๆหน่อยๆ อร่อยดี
ได้แต่คุยกันอะไรเงี้ย
Pela certeza onde é que é.
ชื่อร้านอะไรล่ะน้อง โอ้โหนี่ปลาจริงนะ อุ้ยมีแต่ไลมอนด้วย อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่
เมื่อกี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาร้านขายการ์ตูน พาน้องมานะ
การ์ตูนอนิเมะ
โอ้ยมืดมากเลย นี่เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ดู มีโดราเอมอน สติช มีหลายอย่างเลยอะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนนะคะ น่าจะถ่ายไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปแหล่งขายส่งกันเลยค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากในเมืองนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ
จะลงตรงนี้ไหมเพราะมันเดินตรงนี้ได้หมดเล
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> ไม่เดินเลยเหรอ
ย
ไม่เอา
Quer sair aqui?
เนี่ยเราเดินตรงนี้ได้ไปไหมเพราะว่ารถก็จอดแถวนี้แหละแต่ป้าน่าจะไปจอดตรงร้านของกิน
Vou parar o.
นี่เราถึงแล้วนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนี่ มีอะไรอะ ร้านขายส่งเสื้อผ้าของกิน มีหมดเลยนะคะ ดู ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลยนะ ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นกุ๊ปปู
วัว
ไอฟากาซาดู เป็นร้านขายรองเท้านะ เป็นกรุ๊ปที่ขายรองเท้านะคะ ดู อันนี้ร้านขายเสื้อผ้า
เดิน
นี่ ดูร้านขายเสื้อผ้าเขาก็มีอย่างเงี้ย ขายส่ง นี่ อันนี้เสื้อผ้าผู้ชายนะคะ เป็นสปอร์ต แล้วก็เสื้อผ้าผู้ชาย อันนี้เสื้อผ้าเด็ก อันนี้จะเน้นเสื้อผ้า เดี๋ยวข้างในจะเป็นของกิน
มีข้าวโพดสองอันด้วย
มีเครื่องสำอาง มีของกิน มีเสื้อผ้ารองเท้า ดู อืม
โอ้ย
ชุดเด็กนะคะ น่ารักมากเลย
โปรโมชั่นคือสองยูโรห้าสิบสองยูโรห้าสิบสามยูโรห้าสิบ
โปรโมซาครีอันซา
เด็กน้อยชุดเด็กอะลดราคา
คือชุดเด็กลดราคา หนึ่งยูโรห้าสิบ สองยูโรห้าสิบ สามยูโรห้าสิบ
เสื้อนี้ก็สวยนะ
อันนี้เสื้อนี้สวยเนาะ ใส่หน้าร้อน อืม
สวย
สวยทุกตัว ซื้อหมดเลยไหม
อันนี้เป็นเสื้อยืด
อันนี้เป็นเสื้อยืด เสื้อยืด
สวยอยู่นะ
ไป นี่ดูฝั่งโน้น
อันนี้เสื้อยีน
อันนี้ร้านชุดว่ายน้ำนะคะ
เดี๋ยวแม่จะซื้อไปใส่
นี่ชุดว่ายน้ำ ซื้ออันนี้ได้เหรอ นี่ มีคนจะซื้อแล้วหนึ่ง <laughs> จะเหมาทุกร้านเลย สวยทุกร้าน นี่ แฟชั่นผู้หญิง หน้าร้อนกำลังจะมาแล้ว อันนี้สปริงแล้ว ลายดอกกำลังจะมาอีกแล้ว อ่ะ ร้านนี้ชุดเด็กนะคะ น่ารักมาก ดู แฟชั่นเด็กน้อย เอ๊ะ อืม
เสื้อหกยูโร เก้ายูโร
ชุดผู้ใหญ่ เป็นพวก blazer นะคะ สวยมาก มีทุกสี อืม ชุดทำงาน
อันนี้ก็อันนี้กระเป๋าผ้าพันคอ
อันนี้กระเป๋าสาน มีผ้าพันคอ
นี่ ที่ยืนตาย
เยอะมาก เยอะกว่ามาร์ติมูนิส แล้วก็ร้านขายส่งที่เราเคยไป ที่ลิสบอนนะคะ โห อันนี้จิวเวลรี่ร้านนี้
ที่ที่เราไปประกอบกัน
มีเสื้อยืด โอ้โหยาวสุดไปยันนู้นเลยนะ
เก่งกีฬาที่นี่น่าซื้อไปใส่จังเลย
แล้วก็นี้
นี่ซอยที่ขายของกิน
ทางเลี้ยว เดินเข้าไปในนี้จะมีโซนของกินนะคะ
จะเข้าไหม
นี่ มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีชุดอีกแล้ว
ผ้าสวย
อุ้ย สีนีออนก็มี มีทุกสี โห น่ารัก
อะไรอ่ะ
ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่มากจริง ใหญ่กว่าที่ลิสบอนเยอะมากอ่ะ อันนี้ โทนส้ม โอเค อันนี้ เป็นร้านขายเครื่องสำอางนะคะ ดู เยอะมากเลย เมื่อกี้เราไปซื้อของมาแล้วนะคะ เยอะมาก ช้อปปิ้งมาแล้ว เดี๋ยวไปหาของกินต่อ นี่ อันนี้เป็นร้านขายของกินนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตลูเชนนะคะ เดี๋ยวเราไปหาของกินก่อนเนาะ อันนี้คือของที่เราได้มาอีก ประมาณหนึ่งนะคะ เราจะซื้อเยอะไม่ได้เพราะว่ารถจะเต็มแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ใช่ป้าบอกว่าเดี๋ยวจะไม่มีใส่ของที่ซื้อที่เอาเลท
อ๋อ เดี๋ยวจะไม่มีใส่ของ
ไม่มีที่ใส่ของที่จะไปซื้อที่เอาเลท
ที่จะไปซื้อของอีก
พูดเหมือนซื้อเยอะเอาเลย
ซื้อเยอะ
ไม่เอาอะไร
ดูร้านที่นี่ก็คือ
โอ้ได้รองเท้า
ยังเดินไม่หมดเลยค่ะ เยอะมาก มันคือร้านขายส่งที่เยอะ
ปู่ซื้อมาลองหนีบรองเท้ามันไม่หนีบได้เลยให้
เยอะมากๆส่วนใหญ่จะเป็นพวกของใช้เสื้อผ้าค่ะ โอ้อันนี้สวยมากกระเป๋าร้านนี้
ถังขยะมันมีไหมอ่ะ
สีกำลังมาสีกำลังได้ ดูพาสเทลมากไหมเอ้ย ไป อันนี้ใหญ่มากที่เรายังไม่ได้เดินนะคะเราซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปแล้วนะคะไม่มีเวลาเดิน
นี่เป็นบาสเกตบอลเขาไหม
มันฟ้าลองขับเข้ามาดู
โหเป็นโกดังที่แบบใหญ่มากอันนี้
เออตอนนี้เราก็ไม่เคยมาเดิน
ที่เรายังไม่เคยเดิน
โอ้ย
โอ้ my
เยอะมาก
อีกเหรอเนี่ย
god
และใหญ่มาก
เล็กคราวหน้าเนาะเล็กเนาะ
โอ้โห
วัน
ด้วยทำ
มีทุกโซนเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี
เอ๊ะปรมามอตมีมอไซค์เล็กๆด้วยอยาก
โอตุเต็มโอ
เครื่อง
ลอง
ตุเดียมานี่เนาะ
ครัวก็มี
แกเดินอีกแล้วเหรอเนี่ยแกเรื่องมามอแต่
เต็มเลย
Mota, eu vou embora, eu vou embora pra Lisboa.
ไปละจ้าครั้งหน้ามาใหม่นะจ๊ะ
อ๋ออันนี้อีกที่อ้อนยังไม่เคยมาที่นี่เลย
อันนี้
โอ้ยไม่ต้องแล้ว
อีก <laughs> ซูเปอร์หนึ่งอะค่ะเป็นซูเปอร์ขายของ
ไปไปเอาเลทไปนี่ไงร้านอาหาร
อ้วน
โอ้ยดูสิ
อย่างนี้แม่ไม่มีแล้วเราไปกินกัน
ทุกคนตื่นเต้นมาก มีทุกร้านแต่เราเดินไม่ได้แล้วเราไม่มีเวลาแล้วนะคะ
คุ้มเย็นมาอีกที่เนี่ย เรานุ้งกับฟุยเราเดนตู่
มาตอนเช้าเลยมากินข้าวที่นี่เลย
ใช่เรานุ้งกับฟุยเราเดนตู่ฉันดู
อยากมากันอีกนะคะ
เฮ้
เหมือนมีไข่พะโล้ด้วยเลย
ย
เป็นแคนทีนอ่ะ
อันนี้มีร้านอาหารด้วยโอ้โห
นี่ปากกาเลยอ่ะ
มีทุกอย่าง มีทุกอย่างที่นี่ เนี่ยค่ะทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ outlet Porto fashion outlet นี่คนเยอะมากเดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ
A few moments later.
และอันนี้ก็คือ ของที่เราซื้อมานะคะ เยอะมากเลย bye bye outlet bye bye.